อย่าเพิ่งเข้ามาใกล้
อุ้ยตกใจไหมตกใจหมด
ปกติบางคนน่ะเชื่อไหมลุงพูนบางคนเขาเปิด YouTube เพื่อที่จะฟังเสียงน้ำไหลนะ แต่ลุงพูนนี่ก็คือ อยู่คนอะไรไหล
อืม น้องว่าให้ผู้อาวุโสกินก่อนนี่ว่ะ
อืมคนแก่แล้วนะเหอะ
<laughs>
ซื้อมาฝากญาติแต่ว่า
อืม
คน
พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นครับพี่น้อง อี พี นี้มาไกลมากจากอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับมุ่งหน้าสู่บ้านนาหวายตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ <laughs> อ๋อจำได้คำพูดคำนี้นี่เจ้าของช่องที่นี่เขาชอบพูดกันมากเลย วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนลุงพูนครับอ่าผมเป็นคนโชคดีมาถึงปุ๊บ อ๋อเจ้าของสวนบอกเออดีนะพี่เนาะเอาฝนมันเอาฝนหนักมาครับเมื่อกี้นี่ก็วันนี้มีเมนูมากินกับลุงพูนวันนี้ป้อหนานป้ออาจารย์เอกอาจารย์เก้ามาเอวหาครับก็เลยจัดเมนูให้กินสักหน่อยวันนี้ อย่าเพิ่งเข้ามาใกล้
อุ้ยตกใจไหมตกใจหมด นึกว่ามันจะร่วง
วันนี้ ได้ของดีมาน่าจะกรอบดีเนาะ นี่ยังไม่ยังไม่ได้สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวอย่างเป็นทางการเลย
ฟ้าถนวดขึ้น ค่ะ สวัสดี เอฟซีนะคะ
สวัสดีนะครับนี่สวัสดีนะครับ
โอ้โห
เป็นไง ดูดูสีฝั่งนี้หน่อย มีสองอันนะแต่ว่าหิ้วมาไม่ไหวอยู่อยู่ข้างในอีกอันหนึ่งนี่พี่น้องดู
ยาวมาก
อันนี้ไม่ใช่ผีตาโขน ไม่ใช่ วันนี้ไม่ได้พามากิน ผีตาโขนจังหวัดอำเภอด่านซ้ายนะแต่วันนี้เราจะมาย่างซีฟู้ดกับลุงพูนนะกินกันแบบนี้เลยนะขอขอได้ท่าท่าหนึ่งท่านี้
ค่ะ
อืม
หนึ่งสองสาม
เออได้นะ ไปไหนแล้วเจ้าของสวน
<laughs>
ฝนตกดีก็เอาหมึกมาย่างกินซะหน่อยมีสองหัวนู่นน่ะลุงพูนอยู่ก่อนลุงพูน นึกว่าลุงพูนที่อยู่เวียงแหงนะลุงพูนที่อยู่เวียงแหงนี่ เอาสวัสดีครับลุงพูน
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีครับลุงพูนผมไม่ได้เจอกันนานว่ะ
โอ้ครับคิดถึงมากเลยครับ
เนี่ ย
คิดถึงแต่ไปไม่ถึงครับ
จริงๆลุงพูนไม่น่าจะพูดภาษาไทยแล้วนะไปอยู่ฝรั่งเศสตั้งนานอ่ะ
อ๋อ Bonjour
เออ bonjour
<laughs>
วันนี้มีของมาฝากลุงพูน อันนี้ได้อยู่นะเนาะ
โอ้โห
นี่
โอ้ ลุงเด่นจะมาปล่อยน้องอ่ะเนี่ย
จะมาปล่อยหนองลุงพูน
<laughs>
พริกก็เยอะผักก็เยอะคงไม่ได้ปล่อยแล้วลุงพูนแล้วบรรยากาศฝนตกที่บ้านนาหวายพี่น้องบรรยากาศอย่างนี้นี่
เปลือง
ร้อยจอกอีกพันจอกก็ไม่เมาเออ
แต่ว่าครับ
อ่ะเอาไปของฝากลุงพูนถือถือได้
โอ้ขอบคุณเจ้านะขอบคุณเจ้าหลายครับผมปาโถ
เออ นี่พี่น้องดู เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เลยเผื่อไปทำหน้าปกเลยทีนี้เดี๋ยว
อ่าหนึ่งสองสาม
อืมเป็นยังไงดู มีสองอันนะไปเอาอีกอันหนึ่งมาได้ไหมเดี๋ยวไปตามไปดู
อ่าดูตรงนี้หน่อยยาวๆหนวดยาวหนวดยาวลากตีนเนี่ย
อ่ะ อ่ะ โอเค
ทดสอบลากดินเลยครับ
หนึ่งอ่ะลุงพูดหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
โอเค อ่ะนี่นี่มีสองตัวเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปเก็บนะแล้วเอาตัวนี้มอบให้ลุงพูน
โอ้
ลุงพูน
เดี๋ยวย่างเลยครับ
โอ้หมดส้มหมดส้มเดี๋ยวก่อนหมดส้มหมดส้มหมดส้ม
<laughs> นั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ย
เกิดบดี
เราอุ้กขึ้นเนาะเดี๋ยวมันเลยมันได้น้องดูลุงพูนมาอยู่สวนนี่ก็คือ บรรยากาศเหมือนหนังจีนเหมือน ที่เขาทำสารคดีจีนอะไรอย่างเงี้ย ฟังเสียงน้ำไหลครับพี่น้อง
เอาปล่อยครับ
ฮะ ปกติบางคนอ่ะเชื่อไหมลุงพูนบางคนเขาเปิด
ครับ
YouTube เพื่อที่จะฟังเสียงน้ำไหลนะ
ครับ
แต่ลุงพูนนี่ก็คือ อยู่ติดกับน้ำไหลอย่างนี้เลยพี่น้อง
อยู่ติดกับน้ำไหลครับ
ย่างมอมอซีฟู้ดอร่อยอร่อยพ่อพริกเต็มสวนลุงพูนนะลุงพูนลองโชว์ให้ดูหน่อยสิโอ้โหทำไมมันบรรยากาศลุงพูนมันดีอย่างเงี้ยสวนลุงพูนเนี่ย ล้างน้ำไหลอย่างเงี้ยเนาะย่าง หมักซีอิ๊วดำหมักอันนี้หน่อยเหลืองๆตามน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆพี่น้อง
เครื่องปรุงมีพร้อมนะครับ
ครับ สวนพริกอยู่หลัง หลังสวนเนี่ยมีประมาณสักห้าไร่อย่างนี้แหละ ง่ายๆเลยนี่โหน่ากินนะพี่น้องดู ย่างมากรุบๆกรอบๆเนี่ยสุดยอด เดี๋ยวสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวอย่างเป็นทางการพี่น้องดู
สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟ
สวนพริก
ซี ค่ะ
ไปขโมยพริกเขาเนี่ย
ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
เออ
เจ้าของจะเห็นป่ะเนี่ย
นะสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวอย่างเป็นทางการนะครับพี่น้องดู
สวัสดีค่ะ
ครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องน้ำไหลๆฟังเสียงน้ำไหลมีทุกมุมเลยสวนลำพูนนี่น้ำท่าดีมากครับออกมาจากใต้ดิน น้ำเป็นแบบเหมือนกับต้นน้ำเลยครับพี่น้อง ผู้จัดการก็เขาบอกเป็นของญาตินะไม่ใช่ของลำพูนนั่นแหละ
ขออนุญาตแล้วจ้ะ อนุญาตแล้วจะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ลุงเด่นก่อน
อ่าตามน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆพี่น้อง พริกก็เก็บสดๆเลยนี่ ไหนดิดูหน่อยสิ
โอ้ผักที่สดๆอย่างเงี้ยมันหอม
มาหาสวนยายคำ ขาดไม่ได้
คนนอก
ไม่ใช่
ไม่ได้ผมก็มีแล้ว
ผงขมิ้น เชื่อเธอว่าจะอร่อย
หอม
เออโอ้โอ้เออเออเออ
หมดเลย
เหลือดิพรุ่งนี้ยายคำมาจะแกงนั่นเอ้า
ขมิ้นมดเนี่ยนะ
มีอยู่ครับข้าวมิ้นสดมีอยู่ครับ
นี่ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วซีอิ๊วดำ ที่เขาหมักซึ่งเขาก็ใส่ซีอิ๊วดำอย่างนี้แหละพี่น้องให้ให้มือเรา
มีสีสัน
ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ
โอ้
นี่พี่น้อง
วันนี้ลองเสาใหม่เลยครับ
ร้องเต่าไหมวันนี้
เสายังเซ็ตเลย
นี่พี่น้อง
โอ้สีมันเหลืองเลยนะลุงเด่น
อุ้ยนี่ดีดี ก็เดี๋ยวให้ผู้จัดการตำน้ำจิ้มแซ่บๆ
พี่เหมียวกับลุงพูนบอกคิดถึงส้มตำพอดีเลยว่ะ
อ่าต้องให้
คิดถึงครับ
ต้องให้น้องไฟมาตำถึงจะ ได้เรื่อง ได้ลิขสิทธิ์จากยายทันมาแล้ว
ครับ
นี่มาแค่นี้เอง สีก็จะเปลี่ยน ความเป็นหมึกก็จะน่ากินขึ้นมาเห็นไหม
ค่ะ
โอ้โห
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะลุงเด่นนะ
วันนี้โรงเรียนไม่ต้องใส่เกลือครับ
มันต้องใส่มันอยู่ที่น้ำจิ้ม
มันมันเค็มอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มันมามือไม่ได้มือไม่ได้ล้าง
ลุงพูนเจ้า
ล้างมาแล้ว
ล้างแล้วนะครับ
อ่ะพูดแล้วก็กินน้ำ
น้ำมัน
กล้วย
ครับน้ำกล้วยกล้วยดอง
กล้วยดอง จากเอ่อ
ในสวน
สวนลุงพูน
โอ้
ว่า
พรุ่งนี้ตื่นตีห้าเหรอ
พรุ่งนี้ตื่นตีห้านะโรงเรียน
ขอเปลี่ยนเป็นห้าโมงเช้าแล้วกัน อ่ะมาใส่ฮามามาใส่ฮาไปเก็บอะไรมาเนาะ
มาแล้ว ไปไปไหนมาน่ะเป็นห้องหาอยู่
นึกลุงพูนวันนึกวันใส่ฮาไหลไปตัวนั่งใส่ฮาสวัสดีครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดี
โอ้โ
โอ้นี่
ค่ะ
ห
ชอบโรงเรียนชอบโรงเรียน
อุ้ยน่ารักจังเลยนี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
ไปเก็บของโปรดมา
โอ
อ๋อ้
มะละกอนี่มะละกอสุก
นี่
นี่ค่ะ
เหมือนทำสารคดีไงไม่รู้เขาอยู่บ้านเนี่ยมันเหมือนแบบที่เขาไปตัดหน่อไม้แล้วก็
อ่า
แหมมีความสุข ที่จะบอกให้อะไรให้ลุงพูนกับสายฮาเขามาอยู่ที่นี่เขาเพื่อต้องการเพื่ออะไรรู้ไหม เขาต้องการอาบน้ำ เราตามมาดูหน่อยไหม เขาอาบน้ำกันอย่างนี้ตอนคืนแล้วเขาบอกลุงพูนบอกไม่ใส่เสื้อผ้า ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเขามาดูมาดูหน่อย
ต้องการภาพประกอบไหม
นี่นี่ มาดูนิดนึงฟังเสียงน้ำไหลนะ เป็นความสุขของพี่เลยเนี่ย
อ๋อเธอก็ไม่อยากเธอก็อยากอาบน้ำถอดเสื้อผ้า
โอ้พี่นี่นี่นี่ นี่ เขามีม่านรูดปิดนิดนึง
<laughs> บ้านลูก
แล้วเขาก็โอ้โห
วันนี้เน่ตรงนี้เป็นที่นั่งแน่นอนเลย
อ่า
ที่นั่งอาบน้ำแน่นอนเลย
เนี่ยเป็นความฝันของผมเลยถ้าผมมีที่แล้วก็มีน้ำไหลอย่างนี้นะพี่น้อง จริงๆไม่ใช่หรอกพี่ให้พี่ให้เธอส่งพี่มาล้างมือ <laughs> เฮ้ยพี่ มีความสุขมากเลยแล้วข้างหลังก็น้ำไหลแบบ สุดยอดน่ามาอยู่เนาะ
โอ้ยปองคุณจะลอยไปลอยมาเลยเนี่ย
คือช่วงไหนเมษาเราร้อนๆเราไม่ต้องไปน้ำตกขุนกร
ค่ะ
เราไม่ต้องไปไหนเราอยู่นี่เลย อ่ะเดี๋ยวไปย่างมือกัน โหบรรยากาศได้นะครับพี่น้องเอาไฟมาเปิดแล้วบรรยากาศ ดีดีแสงสีเสียงสวยงาม
เดี๋ยวผมลุกเมื่อคืน มีลำโพงครับมากับ
ไม่มีมี
อ๋อเอามาตัวกับครับ
โอ้โทษของโทษกับมีกะ
มีอยู่ครับของพี่หมุยมีอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามคำนึงเมื่อกี้สายฮาสายฮาไปไปล้างผักนู่นนะ
ครับ
เขาบอกกลับมาจากฝรั่งเศสเนี่ยไปเที่ยว KARAOKE หลายวันหลายคืนเลยเหรอลุงพูน
ไปกับพี่หมุยครับ
อืม
ไปกับพี่สาว
อ๋อ
พี่สาวชวนไปผมเป็นพลครับครับ
อ๋อเป็นพลขับว่างั้นเถอะ
ครับเป็นพลครับ
ตีร่างแหเลยไง
ติดล่างแห่ครับ
อ๋อ ไม่ใช่หรอก
อันนั้นอะไรลงทุน
อ่ะอันนี้
ลิ้น
เออ
ลิ้นครับผม
อืม
อืมลิ้น
อืม
อ่า
ลิ้นหมู แล้วก็เจียวน้ำปลา
แต่การใส่ฮะ ลุงพูนจะได้ก็ ไปเขาบอกว่าไปฝรั่งเศสเบียร์กระป๋องสามหกบาทนี่กะ
มัน
สวิตครับ
เออสวิตนะ
ค่ะ
เออถูกกว่าประเทศเราอีกเนาะ
<laughs>
กลับมานี่บอกจะมากินแล้วอีกเนาะ
สัญญาว่าจะมากินแต่ปีกมานี่รักเอวตลอดค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็ไม่ได้กินไงเอว
ละ อ่ะ
ก็เลยเอามาเขาเรียกเอามาโรงเรียน <laughs> เอามาโรงเรียน เอามาเข้าโรงเรียนเหรอเนี่ย
รอบสุดท้ายนี่ได้เตียวปีกปากตังเมืองงายมาถึงนาหวายค่ะ
อ๋อ
โอ้ยน้อง
โอ้ย
ช่องเอาเนี่ยมันยังบอกบอกว่า
ก็เลยไปไหนมาได้
เรามาบอกช่องใหญ่เนี่ยนะ
อ่า ไหนฝั่งฝั่งเมืองนู่นนะ
ปากตังเมืองงายค่ะ
เดินมานี่นะ
ค่ะเพิ่งเดินมา
อุ้ยไอ้เจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ตมตรงเขาเรียกอะไรตรงนี้ตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่ด้านบ้านหน้าหวายเนี่ยเขาไม่ถามเหรอ เฮ้ยไปไหนมาทำไมเดินมาอะไรอย่างเงี้ย
หมาเฮาสุดตังแกบอก
โอ้ย
ไม่ทำไม
ทางเอ่อบนท้อง
ไม่ทำไมไม่เรียกรถมาอย่างงี้ก็ไม่ได้เหรอ
ข่าวนะครับ
เที่ยงคืน ลุงเนน
โอ้ เดินจากเมืองไง
ค่ะ
มานี่ประมาณสัก โอ้มันกี่ผ่านกี่
มาชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
มันผ่านหลายหมู่บ้านอยู่นะ
อ่าอะไรประมาณนี้
เยอะหลายหมู่บ้านอยู่ครับ
อ่า
ไม่มีคนมาส่งหรือเปล่ามีแบบคุยกับใครมาหรือเปล่าลุงพูน
ไม่มีครับ
แน่ใจนะ
สงสารตัวเองมาก
ไม่ใช่
คือแบบเดินมา
เอาแล้วทำไมต้องเดินมาล่ะทำไมต้องเดินมา
คือรอบแรกแกก็มีความผิดแล้วเนาะ
อ๋อแล้ว
อันนี้มันรอบสามแล้วไงค่ะ
อ๋อโอ้โห
อ่ารอบ
หมายถึงมาจากฝรั่งเศสเนี่ยไป KARAOKE รอบแรก
ลุงเด่นชอบพี่เหมียวอย่าไปหลอกคนไง
เออจริงๆไม่อยากรู้ไง
ลูกเหมียว
ลักไปแอบไปอ่า
อ่า อ่า
แล้วก็กลับมามาแบบจุค่ะว่าโอ้ไอ้กินกินแค่ตรงรีสอร์ทพี่มุ้ยเฉยๆอ่าแต่ความจริง
อ๋อ
กระจ่างในรอบที่สามค่ะ
ครับ
โทรไป อยู่ไหน อยู่ KARAOKE
KARAOKE เมืองไง
เมืองงายค่ะเออไม่ใช่ว่าเออน่าจะเป็น KARAOKE เมืองงายค่ะ
โอ้ไกลอยู่เหมือนกันนะนู่นนะไกลนะ
ค่ะค่ะ
ขนาดขับรถก็เป็นครึ่งชั่วโมงนะ
ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะ
ไกลอยู่นะเมืองไงอ่ะ
ไกลอยู่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วทำไมเขาต้องเดินกลับอ่ะรถใครไปเอารถเขามา
ตอนไปอ่ะ
อ่า
แกบอกว่า สงสารพี่มุ้ยพี่มุ้ยเมาแล้วเดี๋ยวกลัวรถไปลง
อ่าเขาไปส่ง
อ่า อ่าน้องก็บอกว่าเออจ้างพี่มุ้ยปล่อยพี่มุ้ยไปตัวเก่าก็เดินกลับเอา
เออ เออ แล้ว แล้วขากลับเขาทำไมเขาต้องเขาต้องเดินกลับอ่ะ
ก็พี่มุ้ยเขายังเที่ยวอยู่ไงค่ะเปิ้ลหมอปิ๊กไง
อ๋อ อ๋อพี่มุ้ยอยู่ถึงตีสองตีสามมาไปแต่ลุงพูนเดินเที่ยงคืนกลับโอ้ตำนาน KARAOKE
อ่า อ่าอ่าว่าไป อ่า คือบอกเลยว่าเที่ยงคืนมาเข้าบ้านประตูปิด
อ๋อล็อกเลยโอ้ขังไว้ขังเมียไว้ข้างในบ้านเลย
ห้องล็อก มาขังค่ะกระเป๋าอยู่หน้าบ้านเนอะเที่ยงคืนน่ามาเข้าบ้าน
โอ้ มีเสื้อผ้าด้วยเหรอ
ค่ะแถมมือเลย
โอ้โหนี่น่ากลัว
หนึ่งตัว แกก็เลยต้อง
ลุงพูน
ต้องรีบเดิน
ลุงพูนมาเหลืออะไรบอกให้คลิปนี้ออกไปทั่วโลกแล้วลุงพูน
นี่แหละก็เลยต้องมาอยู่ที่สวนค่ะหมด
อ๋อ
อ๋ออันนี้เอามา
อันนี้คือมันมันมาเข้าโรงเรียนอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเธอว่าไหม
ใช่ลุงเด่นอยาก
อืมเธอถ้าอย่างนั้นเธอพยายามอย่าไปอยู่
ลุงเด่นอยากเข้าโรงเรียนไหม
มีเวลาห้ามคุยกับน้องเหมียวเกินสามสิบสามสิบนาทีนะ พี่ไม่อยากได้เสื้อผ้าแบบอยู่หน้าประตูอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่เคยที่เคยเคยลุงพูนนี่โอ้โดนเยอะนะคะลุงพูนโดนเยอะเนาะเผาผ้า
ไม่มีของลุงเด่นไม่ไม่ต้องมีอยู่หน้าประตูก็ได้อย่าไปส่งให้ถึงที่เลย
เออ
ไอ้ผมลุงลุงพูนเคยคุยกับผมลุงพูนบอกว่า น้องสายฮาน้องเหมียวมันเอาแต้นะ เกือบเกือบรองเท้าอาดิดาสไหมไนกี้ไหม
เอาคู่พันกว่า
ของ ของแท้บอก
เขา
เผา เผาไปข้างนึง
เสื้อผ้าที่ซื้อที่สายฮาซื้อเผา
เผา
พอลุงพูน มาได้มาเคยซื้อของตัวเก่าสายฮาซื้อกับเผา
พอลุงลุงลุงพลบอกว่า ตอนนี้ยังเหลือรองเท้าคู่นั้น ยังเก็บไว้อยู่ด้วย เก็บไว้จริงไหม
แม่ริมค่ะ อยู่แม่ริม
ยังมีเหรอ
ยังมีอยู่ค่ะ
อีกข้างหนึ่งโดนเผาข้างหนึ่งเก็บไว้ เก็บเขาเก็บไว้ทำไมอ่ะ
มันมันเหลือข้างเดียว <laughs> อีกข้างหนึ่งเออเสียหลายเสียหายไปละ
แต่ก็ยังไม่ทิ้งนะ
ไงห้าของแกไง
อ๋อขนาดนั้นขนาดนั้นยังเผา
แบตจะหมดกะ แบตหมดกะ
แต่ตอนนี้เป็นคนดีหรือยัง
ฮะ
โอ
เป็นคนดีหรือยัง
้
ดีแล้ว
อ่ะดีละ
ลุงพูนมาเข้าค่ายมางั้นเถอะตอนนี้ <laughs> เข้าค่ายดัดนิสัย
เพราะตรงนี้คลื่นมามี
อ่า
ไฟมามี
สัญญาณไม่มีไฟฟ้าไม่มี
ระวังนะครับ
ตัดขาดจากโลกภายนอกเลย
ฟังไว้นะครับไฟฟังไว้นะครับ
อ่ะ
เจ้า
เดี๋ยวไอ้บอกไฟไฟต่อยไปอยู่ใกล้ใกล้น้องเหมียวเกินสามสิบนาทีนะเดี๋ยวลุงเด่นแค่ขั้นเอาห่อผ้า แค่ขั้นเอาผ้าไว้ หน้ารถเท่านั้นโอ้น้ำจิ้มมาละ
มาแล้ว
อันนี้อันนี้พูดเรื่องจริงใช่ไหมไม่ใช่เรื่อง
อันนี้เรื่องจริงค่ะเรื่องจริง
โอ้บออ้าวงั้นพอละกลัววะ <laughs> โอ้อันนี้อีกอีกกี่วันเนี่ยจะจะไอจะก็เรียกผ่านหลักสูตรเนี่ยมาอยู่เนี่ย
โอ้ ให้ตลอดชีวิตแล้วค่ะ
ฮะ
<laughs> มามามีครั้งต่อไป
โอ้ดัดมาได้แล้วมันก็
ดัด
จำคุกตลอดชีวิตอย่าง
จำคุกตลอดชีวิตเขาข้อหานักไงครับลุงเด่น
ไป KARAOKE สองที
ตอนแรกกะว่าจะประหารละ กะว่าจะประหารเลย
ครับไปไป KARAOKE สองทีนี่คือ
แบตหมดแล้วก็ลุงเด่น
มาอยู่สวนแบบไม่มีไฟฟ้าเลยนะ
มามีคลื่นก็มามีค่ะตัดตัดขาดเลย
คักคักคัก อืม คัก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 
ระวังไว้นะครับสวนลุงเด่นนั่นนะ
อืมอ่ะอ่ะลุงพลอันมาเอาย่างกันเลยดิ อาจจะอันวันนี้อันเอาซีฟู้ดมามาเยี่ยม เอาซีฟู้ดมาเยี่ยม เยี่ยมยังไม่ต้องมาเยี่ยมอย่างนี้
เยี่ยมญาติเยี่ยมญาติ
เอาซีฟู้ดมาเยี่ยมญาติอ่ะ ย่างเลยลุงพลนี่
อ๋อทอดย่างกับตัวเนาะเอาตัวใหญ่ก่อน
เอาตัวเอาตัวนี้ตัวนี้ย่างตัวนี้ก่อน พี่น้องนี่
อ๋อ
มันนี่มาเยี่ยมญาติกับพี่น้องจัดซีฟู้ดแซ่บๆเลย
เอาห่างๆไฟหน่อยเนาะ
แป่งไปเลยแล้วนี่แป่งเตาโล่เตาเลอร์อ๋อไฟแรงได้ครับมาเป็นอย่างลุงพลไอ้มึกมึกมึกสดเนี่ยใส่แรงๆเลยครับ
ไฟแรงได้
อืม พี่น้องเอ้ย <laughs> มาเยี่ยมญาติเนี่ยวันนี้นะ
ขนไหม้ไปเรือแล้วกัน
<laughs> เบิ้ลเมื่อคืนมันพุ่งนี่จำชิวๆนะลุงพลเออคลิปนี้ลงนะ เออพี่น้อง ตำมะฮุงเฮิม อันนี้น้ำจิ้มหรือส้มตำเลยเธอ
ส้มตำน้ำจิ้มไปแล้วค่ะ
โอ้ เขาไม่กินกันเผ็ดอย่างนี้มั้ง
ส้มตำต้องเผ็ดๆหน่อย
เอออะ เดี๋ยวลุงพูน
เออได้ไหม
ลุงพูนจะให้รอบสองนะ
คุณจะร้องไห้ไหม
มาดูพริกใส่พริกเยอะขนาดนี้
โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ผมกิน
เออใส่
เออโอ้นี่
เพชรอยู่ครับ
อืมอันนี้อร่อย
น้ำตาลทรายเหรอ
น้ำตาลไส้น้ำตาลไส้
โอ้
ตะกี้ตะกี้อย่างครับ
อืม
เนอะ
น้ำตาลทรายจริงๆ
เมื่อกี้น้ำน้ำน้ำตาลทรายเนาะ
ปฏิโทปฏิถังกระมังถังหม้อแข่งแทง
น้ำตาลทรายจริงๆ เป็นเบาหวานแล้วกะ เป็นเบาหวานแล้วกะถึงกลัว
ความนัวอยู่
ตัวใหญ่มันยอมกินเบ็ด
ป้าโถ
โอ้ยหยวว่าได้เลยไหม
โอ้ สมสมราคานั่นอยู่เพราะว่า สมราคาที่บ่ใส่นั่นไปหลายอยู่ มันก็โคกใหญ่เนาะ
ปวกใหญ่เลย
ตำบักหุ่งเฮิมเนาะอันนี้เป็น
คือแซ่บ
มะละกอจากสวนลุงพูนครับน้องเหมียวผู้จัดการส่วนตัวลุงพูนไปเก็บมาให้
โอ้มันอาจสิลุ่งล่างจักหน่อยเด้อเพราะว่ามันโคกหน่อย
โอ้เป็นแต่แซ่บแท้พี่น้องดู
จั่วจั่วแซ่บแบบ
โอ้บอกว่าจะอยู่ครับผมจะได้ปิกเอาคกใหญ่มาให้
อันนี้ก็ใหญ่ใหญ่มากแล้วนะเนี่ย
ใหญ่ใหญ่เท่าตัวน้องไฟนะครับ
อืมใหญ่ขนาดเลยแต่ลุง
มองบอล ใส่มองที่มันต่ำก็ขวบมันอ่ะ
เกือบไปครับขนาดเนี้ยตัว เท่าตัวยายคำอะครับ
ปอด
ตกบรรยากาศแบบอึมครึมแบบบ้านทุ่งเราเนี่ยนะครับพี่น้องบรรยากาศดีเอาช้อนมาเดี๋ยวชิมมาเนี่ย
ใส่มะนาวอีกก็ได้ถ้าชอบเปรี้ยวถ้าเปรี้ยวออกหน่อยๆก็อร่อย
กับมาหุ้งเฮิมพี่น้อง
อืมแบบเพิ่มแซ่บ
กินกับซีฟู้ด
ขอบีบมะนาวอีก
น้ำลายไหลจดๆเลย ฝนก็ เอาเลยเป็นยังไงฝนก็แบบตกหน่อยๆแล้วอากาศเย็นๆเนาะเรากินนี่นะเดี๋ยวมีซีฟู้ดด้วย
เป็นไง นี่น้องเด่น เผ็ด
อืม
ใส่เปรี้ยวอีกหน่อยเนาะ
เผ็ดมาก แต่นัวดี โอ้อ้าวถูกพี่น้อง เวลามันได้นะลุงพูน
สุกแล้วน้องเด่นเนาะ
หมูดูเราพี่น้องดูแล้ว
อ๋อเท่าดู
ลุงพูนก็เอาปลาเอา ซีฟู้ดอะไรมาย่างกันครับพี่น้องนะยกมาเลยลุงพูน
ยกไปเลยเนาะ
อืม
อือหือ
เวลากำลังได้บรรยากาศกำลังได้พี่น้องดูโอ้ไม่ใช่ว่าแม่งูเก่งกองนะเนี่ย นี่
อ่าโทษ
กิน
อืม
ป้าก็เหลืองสวยแต่
ทำไมมันดูเล็ก
มันโหดไงป้า
นี่ อ่ะลุงพูนชิมเลย อยากจะให้ลุงพูนแบบมาเยี่ยมญาติอะ
ฉีกเลยนะ
อ๋อ
แบบว่าญาติแบบ
กินเลยเหรอครับ
ญาติกำลังแบบอยากกินซีฟู้ดเนี่ยเอายาวๆเลยลุงพูนลุงพูนเอายาวเลย
หนวดเนี่ย
อืม
หวานหวานกระแตะหวานกันว่ะ
พี่เหมียวจับหมีมาละ
โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ก็ได้ครับเอาให้ลุงพูนใช้มือเดียวแล้วล่ะ
โอ้โห
ใช้มือมาละ
ลุงพูนคดีมันเยอะนี่
อ๋อครับ โอ้
นี่
สุดยอดเลยเนาะ
น้องลุงพูน
อ๋อ
จิ้มน้ำจิ้มก่อนครับ
อืม จิ้มก้าจิ้มน้ำจุ่มนี่
จิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้องฝ้ายตำเองเนี่ย
อืมเหนียวเหนียวเลย
อืม
อ๋อ
ดูดกินทีเดียวหมดเลยนะห้ามให้มันเหลือนะ
โอ้โห
อืม อืม
โอ้โห
เป็นยังไง
เป็นไง
แซ่บครับอร่อย
หวานเนาะน้ำจิ้มได้เรื่องเนาะ
ครับเอาเรื่องเลยครับ
ฮะผู้จัดการเอาใส่ฮะใส่ฮะ
มาพี่เหมียวเลยมาเลยค่ะ พี่เหมียว ลุงพูนเอาของลุงพูนเอามา
โอ้ยออนใหม่เลยเอาชิคกันเอาชิคกัน
ฉีกกันเลยค่ะ
ชิคใหม่เลยชิคชิคหนวดใหม่เลย
เนี่ย นี่แหละอันนั้นเดี๋ยวไว้หลังกล้องเนาะ
อืม เอามีหลังกล้องด้วยนะ กรอบกับกรอบอืม
กบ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 
ให้อภัยหรือยัง
จิ้มสุดยอด
อืม
เอาเธอมาดิ
อ่ะ
ชิมดูสิผู้จัดการ
เออ ให้หนูชิมก่อนเลยเหรอ
จริงๆต้องให้ผู้อาวุโสกินก่อนนะ
ไม่เป็นไรนี่เรามาเยี่ยมไงมาเยี่ยมญาติไงดูดิมาเยี่ยมญาติ
พี่เหมียวหนูขอยืมนี่หน่อยนะ
อืม
อ่ากำมีดแล้วเนี่ยโรงเรียน
นี่
อืม
โอ้ว้าวว้าว
อ๋อโธ่ เออ
อืมมันจะเหนียวพอปะเนี่ย
อืม ไม่เหนียวตมือตรงนี้ไม่เหนียวนะ
มันเหนียวค่ะ
มันเหนียวครับมันเหนียว
เอาอย่างเงี้ย
อืมเออ เออลุงเด่นชอบอันนั้นพอดีแหละ น้ำลายไหลเลยนะเนี่ย
อืม
อืม ตุ๊บๆกับกับส้มตำเนาะ อ่ะดีละมาเยี่ยม
มาเยี่ยมญาติ
มาเยี่ยมญาติญาติจะกินเองแล้วเลย ว่าน้ำลายไหล
<chuckles> อืม
อันนี้ก่อน
จัดจัดทำเส้นเลยครับลุงเด่น
เอาเส้นขอกินนวดกันวันนี้
อ่า เอาหนวดอ่ะ
อยากจะกินแบบซาดิสอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อยู่ตรงไหนวะไอ้นาหวายก็ไอ้ยังวะ
ชอบซาดิส
ฮะ
ก็ติด
<chuckles> ป่าโช
ถ้าซอยน้อยๆแล้วคลุกน้ำจิ้มนะ
<chuckles> อ่าโช
ลำขนาดน่ะ
ขออนุญาตได้ไปลองนะน้ำลายไหลขนาดเลย
อืม
ฉีกมานี่เลยแล้วก็น้ำจิ้มนี่ผู้จัดการเขาใส่มาอันนี้ใช้กระเทียมจากบ้านนาหวายนะบ้านนาหวายนี่เป็นแหล่งปลูกกระเทียมของอำเภอเชียงดาวเนอะ กระเทียมไทยกระเทียมไทยแท้ๆครับพี่น้อง
อืม ปัดโช
อืม น้ำลายไหลจ้วดเลยอ่ะน้องแอม
น้ำลายแตกเลยครับท่านผู้ชม
น้ำจิ้มได้เรื่องก็
โอ้น้ำจิ้มเอา
อร่อยอ่ะ
น้ำจิ้ม
เรื่องครับเอาเรื่องเลยครับ
กระเทียมกระเทียมไทยแท้ๆเนาะ
ครับ
มะนาวก็มะนาวไปเก็บเอามากิน
ทุกอย่างสดพริก
อืม
พริกกับสดสด
อร่อยเท่าร้านนั้นไหม คุณ
อร่อยอร่อยกว่าครับ
อร่อยกว่า
อร่อยกว่า
กินที่นี่กินแล้วนอนได้เลยไม่ต้องเดินกลับสบาย
ครับ
ชิมให้ดู
ไม่ต้องขับรถ
อ๋อ อืม
<laughs>
เราเรื่องจะฟังเขาฟังแนะเราเรื่องเรื่องคนอื่น
อืม
นั่น <chuckles> นั่น
อืม
<laughs>
เมื่อกี้ทำไมมันอร่อย
<laughs>
เมื่อกี้มือมันหวาน
<chuckles>
ตอนนี้ทำไมมันรู้สึกมันจืดๆหน่อยนะ
อา
เรื่องอะไรอ่ะ
เอาเอาสักหน่อยครับผู้จัดการ
ไปไปก็เอา
<laughs>
เอาส้มตำจานไหมครับ ให้พูดเลยไม่มีอะไรหรอกโรงเรียนน่ะ ไม่ให้ใครรู้อ๋อไม่ใช่
<laughs>
อืม
อ๋อโถ่
อร่อยจริงนะลุงพล
ครับ
อืมอืมอร่อยมาก
อืมอร่อยอร่อยเอาพี่เหนียวกินเลย
โอ้ยคุณแม่
โอ้โห
อืม
แต่ฉีกออกมาเหมือนเนื้อปูเลยอ่ะมันเป็นเส้น
ครับ
งามขนาดอ่ะน่ะ
อืมสะใจมากลุงพล
อ๋อ โถ่
อร่อย
ดูควัน ดูลูกเกาหลัง
ยังร้อนๆอยู่เลยครับ
ถ้าร้อนอย่างนี้ลุงพลปล่อยแล้วแน่น่ะลุงพลโอ้ยร้อน
อันนี้เป็นท้องว่าอย่างค่ะมึกกันอย่าง
ไม่รู้หมึกอะไร
หมึกหมึกหมึกอะไรนะหมึกหนวดเหรอหมึกอะไร
หมึกหนวด
ไม่รู้กันหมึกอะไร
อืม
แมคโครฝาง แมคโครอำเภอฝาง
อ๋อก็ อร่อยอร่อยจริงครับหนวดมันเนี่ยอื้อหือ
อืมแซ่บครับ นี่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 ลุงพลเนี่ย
กรึบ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 เลยครับ
กรอบเลยลุงพลเนี่ย ขออีกคำหนึ่งพี่น้องนะขออีกคำหนึ่ง
อืม
ว่าทำไมซื้อมาให้เขาชิมแล้วทำไมชิมอร่อย
เจ้าของช่องต้องกินเองก่อนครับอืม
อืม มีเยอะครับยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งยังไม่ได้ย่างเลยครับเนี่ย
เปิ่นฮ้องว่าให้ผู้อาวุโสกินก่อนเนี่ยว่ะ
อืมคนแก่แล้วนะเหอะ
<laughs>
ซื้อมาฝากญาติแต่ว่า
อืม
คนซื้อกินหมดเลย
อืม
อืม <laughs>
กินก่อนญาติ อืมมานั่งกินแซ่บๆ เด้อพี่น้องก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะวันนี้มาหาลุงพูนก็ คิดถึงอยู่ลุงพูนก็ไม่ไปหาสักที
ครับคิด
รออยู่
คิดถึงครับคิดถึงลุงเด่นครับ
อืม
ไปถึงที่นู่นก็คิดถึงลุงเด่น อ่ะ
อะไรนะทางนู้นเผ็ดมากเลย โอ้แต่ว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงปีกนี่อร่อยมากเลยตรงพูนเนี่ยตรงปีกเนี่ยครับ
อืมเนี่ยครับ
ลองลองชิมดู ฉีกเลยดึงหมดเลย
ลุงเด่นเมาครับ
ดึงเลยดึงเนี่ยดึงดึงไปหมดเนี่ย
อร่อย
โอ้เนี่ยนะ
น้ำจิ้มก็อร่อย
น้ำจิ้มสูตรน้องผู้จัดการส่วนตัว
เดี๋ยว เราต้องรักสูตรละ
อืมกระเทียม
ไปเพจอยู่จะไปพักเลยปะ
อืม
อืม
ตำเองเผ็ดเอง
เอาไปทำขายได้นะเนี่ยอร่อยขนาด
ไม่หนูหนูหนูเห็นพี่เหมียวชอบกินเผ็ดไงตอนที่ไปสวนยายทันยายทันเบิ้ลให้
กินได้หมดค่ะเผ็ดมาเผ็ดกินได้หมดเลย
กินได้หมด
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วโฆษณานะอุตส่าห์เอ้ยสายฮาเขาอุตส่าห์โฆษณาน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบตำโคลกเคลกครับพี่น้อง
อืม
อืมอร่อย
อร่อย
ก็กระเทียมก็ของกระเทียม ยาคำปลูกที่นี่เนาะ
ยายท่านเป็นคนมักสอนไฟว่าเวลาตำน้ำจิ้มหรือตำเครื่องเนี่ย ห้ามตำละเอียด ให้ตำโคลกเล็กๆมันสิ
อืม
อืม
แซ่บ <laughs> ความชอบส่วนตัวนะ
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มไปอย่างนี้แหละหวานๆเนาะลุงพูนเนาะ
ตับโคโลคเลย
โอ้วันนี้ มาเยี่ยมญาติแล้วดีใจมากเลยวันนี้
<laughs>
มันยิ้มแก้มของฮุบเลยนั่น
เออ
ครับ
<laughs> ทุกที ตอนอยู่สวนเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าอยู่กันสองคนอ่ะ
อืม
บอกบอกแล้วก็หาแบทพุ่น
ตุ้น
อ๋อนี่นี่มีอีแบตเหลือเยอะพอดีแบต
แกจะไปอยู่หัวน้องพุ่น
แบทแบทกับมดแล้วเนี่ย
น้องพูน
ไหนปกติจะไปอยู่ตรงนู้นเหรอ
แกมามาคือใส่ให้ตรงไหนแกจะมาอยู่ตรงนั้นแก
อ๋อ แล้วเวลาไปนั่งไหนก็ อย่างนี้นะอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่ช็อตละ
อย่างนี้ไหม ชอบชอบอย่างนี้ไหม
<laughs>
แกต้องรอสายหานอนก่อนรับสนิทแล้วแกถึงจะเข้าไป
โอ้
แกบอกว่า
ผมไปหาปลามาครับ ฟังแต่ฮะ ผมไปหาปูหาปลา
เอา ไม่ พาผมไปหน่อยหลวงพ่อมันมีอะไรตรงข้างบนนั่นเหรอ
ไปดูได้ครับ
มีอะไรไปดูไปคุยกับปลาเหรอ น้องปลา น้อง ปูอย่างนี้เหรอ ว่าตายแล้วลุงพูนมันได้นอนแล้วคืนนี้กูว่า
เอาระเบิดมาปล่อยกัน
นะมาบ้านลุงพูนนี่มีความสุขนะพี่น้องนะกิน
อร่อยอร่อย บรรยากาศดีมาก
ครับ
กินอะไรก็ฟิน
เนาะฟินเนาะ
ฟินมากเลย
สุดยอดครับ
ไม่ร้อนเหมือนบ้านเราบ้านเรากินอะไรก็ปั๊บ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 
โอ้ยใช่ไหมบ้านผมแบบ
อืมร้อนเหรอครับ
ฮ้อน แต่แต่ก็ไม่ ตอนนี้มันก็เริ่มหน้าหนาวมันก็ดีอยู่แต่มันก็ไม่ดีขนาดนี้แต่ที่นี่ดีจริงครับอากาศ
ค่ะ อันนี้เหมือนอากาศหนาวบ้านเราเลยเนาะเย็นเย็น
อืม เอออากาศเย็นสบาย
คือที่นี่มัน มันมีน้ำหลอกครับแล้วเวลาตอนกลางคืนเนี่ยไอน้ำมัน
อืม คือสายฮาเขาพาลุงพูนมาเย็นใจว่ากันเถอะ
ครับ
อ๋อ
อืมตอน
มาสงบ
มาสงบ
ตอนนี้เย็นเย็นหรือยัง
เย็นจนบะจ้างอย่าเย็นอย่าใดแล้วครับ
เย็นจะไปนั่งอยู่บนหัวน้ำนั่นเหรอ
ครับ
ต้องการความอบอุ่นแล้วกะต้องการแสงแดดแล้ว
ต้องการความอบอุ่นต้องการแสงเลยต้อง
เหมือนเหมือนช่างขวัญถามผมไงครับ
เออ
เคยหันถนนใหญ่พุ่นพุ่นเลยยัง <laughs> มันทำใหม่แล้วนะ
จริง จริงมันทำใหม่จริง
ที่เมืองไงนะ
อ๋อ
โอ้ตายแล้วลุงบุญ
อ๋อเอ็นดูลุงพูดเลย
ลุงมูลยังไม่เคยหันนะเนาะ
อืม
โอ้ คืนนั้นก็เดินมาตอนเดินก็เดินกลางคืนเนาะมันเลยไม่ได้เห็นกลางวัน
ท่านเลยครับเพิ่นเพิ่นกำลังไถครับ
อืม วันนี้ก็คุยกันสนุกสนานนะครับ ในบรรยากาศของพี่พี่ชายน้องชายนะคุยกับลุงพูนอืม
ครั้งแรกน้องฝ้ายที่ได้มาเที่ยวบ้านลุงพูนนะเนี่ย
อ๋อ
ไม่แล้ว
ครั้งแรกของเธอเหรอ
ครั้งแรกเลย
อืม
อ๋อ
ปกติเห็นแต่ในคลิปเนาะ
ครับ
แล้วก็ลุงหลินก็วิดีโอคอลไปหาอยู่กับ
ครับ
อืม
ยาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเธอไปดูทะเลหมอกถ้าถ้าไปนอนรีสอร์ท
แม่แล้วแม่แล้ว
ไม่ถ้าใครมาที่เอ่ออรุโณทัยนะครับ ไปนอนพักรีสอร์ทที่ของลุงพูนได้
ค่ะ
นะติด
บรรยากาศดีใช่ไหม
คือคือติด มาบ้านนาหวายมีที่เดียวเนาะ
ครับ
ก่อนถึงบ้านอรุโณทัยก่อนถึงเจอด่านทหารนะครับ ก็คือ บ้านลุงพูนก็จะมีรีสอร์ทอยู่ที่เดียวถ้าไปถ้าไปที่นู่นไม่มีรีสอร์ทไม่มีที่พักละ
มีมีมีเยอะแยะเลยค่ะ
มีมีอยู่ครับ
ตอนนี้เปิ้นสร้างขึ้นใหม่เยอะแยะเลย
อืม
แล้วแต่คนชอบแต่ว่าตรงเนี้ย
ครับ
เมื่อกี้ผมก็ดูกับน้องฝ้ายนะเห็นอยู่แต่ว่ามันดูแบบป้ายมันเก่ามาก คือแล้วแล้ว คือมันไม่เห็นแบบ
ป้ายเขาคลาสสิกหรือเปล่าครับลุงเด่น
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันแต่ไม่เห็นโรงแรมนะแต่เห็นว่าเขาบอกว่า แต่แต่ถ้าไอ้ก่อนที่จะถึงเมืองนั่นอ่ะอันนั้นอ่ะ มันจะมีป้ายใหม่และอะไรก็ดูดี แต่ว่าถ้ามันถึงเมืองอรุโณทัยเนี่ยผมก็ดูว่า เป็นภาษาจีนบ้างภาษาไทยแต่ว่ามันดูแบบ น่าจะสามปีแล้วป้ายเขาอะมันก็ดูแบบ
ส่วนมากเป็นเกสต์
อ่า
ซีดเออเกนเฮามันซีดหมดแล้วขนาดป้ายยังซีดอะ
เฮาส์ไปเลย
อืม
แกว่าเดี๋ยวมานอนกับลุงพูนในสวนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเอออืม
ในสุ
แต่ว่าถ้าใคร มาแล้วก็อยากพักดีๆสบายๆก็ไปพักที่เอ่อยายคำรีสอร์ทนี่นะอะไรนะชื่อชื่ออะไรนะ
ค่ะ
บ้านฟ้ามุยครับ
มันซ้ำ
บ้านฟ้ามุ้ยรีสอร์ทพี่น้องก่อนก่อนถึงบ้านอรุโณทัย สะดวกสบาย
เวลาลุงเวลาลุงเด่นมาที่รีสอร์ทเนี่ยลุงเด่นจะมากันสองคนนะครับไม่
วิวสวย
นั่น
มาคนเดียวนะเนาะ
นี่ว่า
มากับใครอีกล่ะปัน
เอาละเอาละ
แม่อุ้ยนี่มันมันคมขนาดนี้
<laughs>
ที่ว่าที่ว่าที่มันไม่คมมัน
รอบที่แล้วก็มาสองคนมากับเอ่อพี่เคนเนาะ
อ๋อแล้วดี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 
โอ
<laughs> ร้อนตัวเนี่ยร้อนตั้ว
ยุ่มยุ่มยุ่มก้นกับพระท่าน
กะว่ากลับไปจะได้มีเสื้อผ้ากองอยู่เหมือน เหมือนนี่นะ นะเอา
ให้ให้เหมือนกันอะ
เอาลูกพี่กับลูกน้องใช่ไหม
ลูกพี่กับลูกน้อง
อ๋อได้เลยได้ เอาพี่น้องบรรยากาศดีๆกินกันลุงพูนไปยาวๆพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อพรุ่งนี้ อาจจะยังไม่กลับอยู่อีกสักครึ่งวัน
ครับ
ลุงพูนว่าเรียนลุงเด่นคุยกับลุงพูนไว้นานแล้ว
ครับ
เมนูนี้ อยากมากินที่นี่
ครับ
ลุงพูนก็บอกว่ามาบ้านผมนะ เขาขายไม่แพงด้วยมันถูกด้วยมันอร่อยที่สุดนะเอออยากกินอ่ะพูดแล้วก็ พอทักลุงพูนมาลุงพูนบอกลุงเด่นเดี๋ยวผมจะไปซื้ออันนี้มาโอ้ ผมในตาสว่างเลย พรุ่งนี้ต้องรอดูครับ อี พี ต่อไปเราจะเป็นเมนูไหนรอติดตามแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวขอเช็คเวลาแป๊บนึงนาที
ครับ
ค่ะ
เวลาเราได้หรือยัง
ค่ะ
นะเดี๋ยวก็จะนอนแล้วไม่นอนนี่นอน
<laughs> เริ่มละเริ่มละ
อืมลิ้นลิ้นลิ้นเริ่มได้แล้ว
<laughs> ลิ้นเริ่มได้แล้วครับ
มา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 กินน้ำกล้วยกัน
ค่ะ
อ่ะลุงพลน้ำเปล่า
น้ำเปล่าครับ
เออ
อ๋อ
อ๋อ ติดทันบนอยู่ติดทันบนติดทันบน ติดทันบนอยู่
เอามาแจกอ่ะน้ำเปล่า <laughs> อ่าได้อ่าว่า
หนาวแต่ตอนเนาะ
<laughs>
เชียงดาวนี่มันหนาวเนาะ ลุงลุงพูนชวนมาดูไอ้งอหนองหมูห่อ
เหรอ
ไปดูในคลิปช่องโรงเรียนแฟมิลี่นะ เหลือแต่อะไรนะเหลือแต่
<laughs> เลยที่เป๊ะอ่ะ
เหลือแต่คลิปเป๊ะโอ้มันมีโอกาสเขาบอกว่าที่หนองหมูห่อเนี่ยเจ็ดแปดปีมีครั้งหนึ่งใช่ไหมแมงกอนลุงพูนเนาะ
ครับ
อ๋อ
แต่อันนี้มันออกก่อนเวลาครับอีกสองปีน่าจะน่าจะมาหรอบครับโรงเรียน
ครับ ครับ ลุงพูนเดี๋ยว อี พี นี้เขาจะขอตัวไปนอนแล้วนะ
ครับ
อ่าถ้าเขามานอนเขาก็ไม่อยากจะมีปัญหาที่เขาจะไปทางปุ่นเมืองงงเมืองไงมาไปเนาะไปก่อน
<chuckles> บ่ บ่ไปแล้วครับ
อ๋ออันก็จะขอตัวนอนนะครับก็จะนอนแถวนี้แหละ
ครับ
ก็พรุ่งนี้ลุงพูนกับลุงเรียนนัดกันหกโมงเช้า
ครับ
จะมีเมนูเดียวต้องขับรถไก่พอสมควรจะพานั้นด้วยกันพรุ่งนี้อาจจะได้เห็นลุงพูนจี้ว่าร้านตรงไหนเนี่ย
<chuckles> <chuckles>
พรุ่งนี้จะเห็นครับพี่น้องว่าจะอ่าจะเป็นจะไรแต่สำหรับค่ำคืนนี้ขอตัวไปแล้วครับพี่น้องลุงเรียนก็รู้สึกจะเบาไหว
<chuckles> อา
อืม
เยี่ยม
<chuckles>
เมืองไงเมืองไงนะอยากไปอืมไปละสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณน้องภูลุงพูนเนอร์ขอบคุณน้องเหมียวนะครับขอบคุณ
ว่าไง ครับขอบคุณเช่นกันครับลุงเด่น
น้องสายฮาอ่าขอบคุณ
อ่าขอบคุณนะคะขอบคุณเอฟซี
เจ้าของสถานที่
ครับ
เหมือนกัน
ขอบคุณธรรมชาติที่สวยงามของลุงพูนมาอยู่แล้ว
โอ้
ช่วยให้เขาบำบัดเรื่องจิตใจ
<chuckles>
ไฟว่าแบบแบบนี้ห้ามมาแถวนี้เพราะว่ามันจะ
เหมือนตอกย้ำอย่างไรกับหมูเนาะ
เอามันใจกัน
<chuckles>
ขอบคุณธรรมชาติอันนี้ที่ว่า
อา
ฟังเสียงน้ำไหล
ธรรมชาติบำบัดครับลุงเด่น
อ่าอืมแบบมีเราแม่แม่แม่เบาเนาะ
เอ่อ มีอยู่ครับ ถ้าจะเอาก็มีอยู่ครับ
แต่สวนลุงพูนนี่อยู่มันเหมือนได้พี่น้องลิ้นปั้นกันเนาะ
<chuckles> <chuckles>
อากาศมันได้
ไปแล้วพี่น้องสำหรับ อี พี นี้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพรุ่งนี้ดูเรียนกับลุงพูนเจอกันใหม่จะตื่นกันเจ้าเลยไปแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ไหนเนาะ